เอาอธิบายขั้นตอนด้วยใส่อะไรบ้าง
ใส่เฉาก๊วย
ใส่เฉาก๊วย
ทางโอ้
พอ ต่อไปใส่อะไรครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างเนี่ย
ถั่วเขียว
ใส่ถั่วเขียวเหรอ เอาให้พอดีลูกพอ อะไรอีก
ข้าวโพด
ข้าวโพด อะไรอันนี้อะไร
เม็ดแมงลัก
เม็ดแมงลัก โอเค เรียบร้อย <laughs> โอเคนี่ได้ผลงานแล้วใช่ไหม โชว์ผลงานหน่อยสิ
แมว
คืออะไรครับชื่อผลงาน
ก็คือน้ำปลาแสนอร่อยครับ
ชูผลงานขึ้นมาหน่อย